โอเค คราวนี้เรามาดูขั้นตอนการประกอบกลับนะครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ฝาหน้าก่อนนะครับ สำหรับการประกอบกลับนะ อันนี้เป็นคลิปตัวที่ต่อจาก part แรกของผมนะครับ ซึ่งเป็นคลิปหรือ เรามาดูกันก่อนนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องนี่ครับ เชื่อมตัว ตัวแพรนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะ เชื่อมกับฝั่งที่เป็น หลอดไฟครับ มันจะมีหลอดไฟดวงอยู่นี่ บอร์ดหลอดไฟแล้วก็เชื่อม แล้วเราก็ค่อย ดันดันฝาหน้าเข้ามานะครับ แล้วคราวนี้จุดที่มันล็อกฝาหน้ามันจะมีทั้งหมด สิบสอง จุดนะ ตอนที่ผมขันเข้าไปรอบแรกอาคายออกไปรอบแรกเราต้องใส่กลับ สิบสอง จุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ ห้า หก นะ เจ็ด แปด นะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง จุดนะครับ หมุนน็อตนี้กลับไป อ่ะ อันนี้เสร็จแล้ว มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เนาะ ลำโพงเราก็หมุนกลับมาผมหมุนไว้แล้ว ก็ไม่มีอะไรมาก คราวนี้ต่อไปเราก็มาดูฝั่งบอร์ดต่อนะครับ อันดับถัดไปนะครับ ก็ใส่ power supply กลับ แล้วก็จัดเรียงสายตรงนี้นะครับ ให้มันลงล็อกเนาะ ก็ฝาประกบ ตัว supply นะครับ ใส่กลับไปเนาะ ดูตำแหน่งน็อตนะครับ จะใส่ได้พอดีเนาะ นี่ครับ จัดสายเรียงแล้วก็หมุน น็อตจะเป็น จะดีอย่างหนึ่งครับของ GoPlay สาม น็อตเขาจะเป็นไซส์ใกล้เคียงกันหมดเลย เป็นไซส์เดียวกันอ่ะ พูดได้ง่าย คือแทบจะใส่ได้ทุกจุดนะครับ จะมีแค่ตัวล็อก ล็อกตัวนี้ครับ จะใหญ่กว่าเพื่อนหน่อย นอกนั้นก็จะขนาดเท่าๆกันหมดเลย อ่า ร่วง ร่วง นี่เรามาดูฝั่งบอร์ดกันนะครับ เดี๋ยวจะเอา power supply เข้าไปก่อนเนาะ power supply จะใส่เข้าไปตรงด้านล่างนะครับ เสียบคืนนะครับ แล้วก็แพรตรงนี้ต้องเอาขึ้นเอาไว้ด้านบนแบบนี้เนาะ เดี๋ยวแพรค่อยเสียบนะครับ นี่มันจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่ แพรนะครับ เดี๋ยวจัดเรียงดีๆนะครับ แพรจะต้องโผล่ขึ้นมา เนาะ ก็จะวางประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ไล่ใส่กลับครับ มีแพรตรงไหนบ้างนะครับ มีตรงนี้ หนึ่งเส้นนะครับ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ สามเส้นนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้นะครับ แพรนี่มาอยู่มามานี่นะครับ แล้วก็จะมีแพรที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นแพรที่เสียบตัวหลอดไฟตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเสียบนี้ต่อ อ่ะ เราไล่ไล่ฝั่งนี้ทีละอันเลยนะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับ สีแดง ทึบ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขันน็อตก่อนดีกว่า จะได้ทำง่ายๆนะ ขออนุญาตหมุนน็อตกลับนะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวนะครับ หมุนน็อตก่อน เดี๋ยวไล่ใส่แผ่นครับ แผ่ใส่ตัวนี้ก่อน แล้วก็มาใส่บลูทูธ เสียบให้ดีนะครับบลูทูธ บลูทูธบลูทูธบลูทูธ เสร็จแล้วตรงนี้ครับก็นี่ครับเป็นสายตัวดอก sub นะครับซับวูเฟอร์เนาะเราจะต้องก่อนที่เราจะบอดใส่ครับสายมันต้องร้อยข้างล่างร้อยมาข้างๆตรงนี้ ครับมันจะได้ไม่มาขวางนะครับเทคนิคนะครับการใส่กลับแล้วก็เลียบสายมาตรงนี้มันจะมีที่ล็อกอยู่เห็นไหมครับ เนี่ย มันมีที่เก็บสายอยู่ไม่งั้นมันจะมาโดน passive นะครับแล้วก็มาเสียบที่นี่ อืมไม่ต้องห่วงการใส่ผิดนะครับ มันถ้าใส่ผิดแต่มันจะลงล็อกไม่ได้เลย อันนี้ก็รอวูฟเฟอร์มาค่อยเสียบกลับ มาดูสายฝั่งนี้ แพ้นะครับ ส่วนตัวนี้เราต้องใช้คีมนะ คีมจับนิดนึงจับช่วยนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ล็อก อืม จากนั้นนะครับมันก็จะเหลืออยู่สาม สาม port ใช่ไหมที่เรายังไม่เสียบนะครับก็จะมีสีแดงสีขาวแล้วก็ ตัวนี้ครับแพรแพรหลอดไฟนะครับจะอยู่นี่ เดี๋ยวเราประกบกันไปก่อนนะครับ ประกบแล้วก็เสียบนะครับ นี่ นี่ แล้วก็แพรนะครับ เสียบเข้าไปได้เลย เดี๋ยวผมก็เสียบแป๊บนึงครับพอดีถ่ายทำด้วยเสียบด้วยไม่ได้นะครับก็คือเสียบกลับไปได้เลย จากที่เราตั้งอ่ะเสียบสายซ็อกเก็ตเสียบสายแพรต่างๆกลับนะครับเราให้ตั้ง ฝั่งด้านหลังขึ้นมาแบบนี้นะมันจะใส่ง่ายเนาะเนี่ยมันจะเปิดง่ายเห็นปะ อันนี้เสียบกลับแล้วเนาะ มันประกบได้เลย นี่ครับ ลงล็อกมันก็จะพอดี ตรงนี้นะครับเราก็จะหมุนตัว ดอกซับกลับไปเลย เนาะ นี่ครับ ก็เอาตรงนี้ครับมาเสียบกับซับ นี่เสียบเข้าเลยนะครับแล้วก็ประกบกลับได้เลยนะครับ นี่ครับ เอาละผมเจอปัญหาแล้วนะครับ <laughs> ก่อนที่จะมาใส่ดอกตรงนี้นะ มันต้องใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับนี่คือมันเป็นการรื้อครั้งแรกนะครับ นี่มันใส่ตัวนี้ไปก่อนเราถึงประกบได้นะครับ อ่ะเอาใหม่นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าใครจะประกบกลับนะครับอย่าเพิ่งใส่ดอกตรงนี้อ่ะหมุนออกก่อนเอาใหม่ นะครับใส่ที่จับไปก่อนเนาะ ใหม่ครับปลดไม้ไม่เป็นไรครับอย่ารู้ไปด้วยกันครับ ปลดออกก่อนครับ อ่าแล้วใส่ตัว ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ขออนุญาตใส่แป๊บนึงครับ เทคนิคการใส่กลับตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เราใส่ทีหลังเนาะดอกซับวูเฟอร์นะครับอันดับแรกก่อนที่จะประกบตัว body เข้าอ่ะเราต้องเอาตัวหิ้วตัวหิ้วใส่เข้าไปก่อนนี่ หูหิ้วนะครับแล้วก็มันจะมีควรจะยึดน็อตเล็กนะครับครอบ body ไว้สักสองตัวก่อนเนาะ เพื่อให้ body มันไม่ขยับเขยื้อนเราจะได้ใส่ง่ายนะ เทคนิคนะครับอันนี้เป็นเทคนิคใส่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็มายิงน็อตสักสองตัวนะครับเพื่อประกบฝาแล้วค่อยมาจัดระเบียบตัวดอกซับวูเฟอร์นะ มันก็จะใส่ง่ายละคราวนี้อันนี้เป็นเทคนิคเนาะ เพื่อนๆคนไหนที่จะรื้อตามผมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผม อาจจะยาวนิดนึงนะครับ คลิปนี้จะสอนค่อนข้างละเอียดละ รวมทั้งเมื่อกี้สอนรื้อไปละแล้วก็มาสอนประกอบ จะค่อยๆไปด้วยกันนะเพราะว่ามันใหม่อยู่นะครับเราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เนี่ยมันจะลงล็อกพอดีครับ มันจะมีตัวล็อกของมันอยู่จัดให้ลงล็อกแค่นั้นแหละครับ อ่าแล้วก็ยิงน็อตไว้สักตัว นิดนึงนะ ก็จะไปช้าๆแล้วกันนะครับ ยึดไว้สักสองตัวก่อน โอเคนี่ครับมันก็จะออกมาประมาณนี้ เนี่ยก็ยึดไว้โอเคครับก่อนที่เราจะไปใส่ touch panel นะครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะครับ เวลาที่เราใส่หูหิ้วกลับนะครับให้ดูดีๆครับซ้ายขวานะถ้าเราใส่ไม่ลงล็อกเราจะประกบไม่ได้นะครับตรงนี้มันจะต้องลงล็อกมันจะมีสลักล็อกแบบพอดีเลยนะครับดังนั้นก่อนที่เราจะใส่สังเกตด้วยนะครับว่าฝั่งไหนฝั่งซ้ายฝั่งไหนฝั่งขวานะครับแล้วประกบให้ถูกด้านนะครับไม่ถูกด้านนี้ไม่ได้เลยมันจะใส่ไม่สนิทตรงนี้จะอ้าครับ หลังจากที่เราใส่แล้วเนี่ยมันจะมีตัวน็อตยาวอยู่สี่ตัวนะครับสี่ตัวเนี่ยจะล็อก ล็อกตัวหูหิ้วนี้เอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับ ตัวที่ล็อกฝาตัวนี้มันจะมีอีกหกตัวนะครับจะเป็นยาวกว่าเพื่อน ซึ่งน็อตทั่วๆไปของเขาจะเป็นไซส์เล็กแบบนี้เนาะอันนี้จะมีอยู่ทั่วไปมีจำนวนเยอะมากแต่ที่ใช้ล็อกนะครับจะมีอยู่หกตัวนะครับจะเป็นขนาดนี้ ขนาดยาวแบบนี้นะครับ งั้นเราสังเกตนะครับ มีอยู่หกตัวเนี่ยตัวหนึ่งผมล็อกอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะใส่อีกห้าตัวขึ้น โอเค เดี๋ยวมาไล่ เดี๋ยวค่อยมาไล่ทีหลังนะครับเดี๋ยวแยกน็อตตัวนี้ เสร็จแล้ว เอา panel กลับนะครับ ใส่ panel กลับ ใส่แพ panel นะครับนี่ แพจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ จะเป็นแบบฝาเปิดแบบนี้เนาะ เราก็เอาฝั่งที่เนี่ยครับสวมเข้าไปแล้วก็ล็อกมัน เห็นไหมครับ เดี๋ยวเข้าไปนะครับแล้วก็ล็อก ดันล็อกเนาะเดี๋ยวผมขอใส่แป๊บหนึ่งเพราะว่าผมผมถ่ายด้วยแล้วก็ใส่แพรตรงนี้ด้วยจะไม่ถนัดเดี๋ยวต้องอุ้มมาอยู่ใกล้ๆนะครับแต่วิธีการใส่สังเกตนะครับเนี่ยมันจะมีสลักดำ เห็นไหมนะครับเปิดออกเนาะ นะครับให้หันพลาสติกสีฟ้านะครับให้มันติดกับสีดำ เนาะนี่มันจะมีพลาสติกสีฟ้าให้เอามาชนกับฝั่งสีดำนะครับเราก็จะล็อกได้นะครับ เนี่ยก็คือประมาณนี้ ขอใส่แป๊บนึงนะครับ เมื่อเราใส่แพรแล้วเราก็ดันกลับไปนะครับนี่ดันกลับไปแล้วก็ จะมีน็อตล็อกอยู่สี่ตัวนี่ครับ สี่ตัวนะครับ หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวเราใส่กลับครับ ก็ไล่ใส่น็อตให้ครบครับ เอาแบตกลับนะครับ แบตมันจะมีขาล็อกอยู่นะครับไปเล็งที่บอร์ดนะครับว่าขามันอยู่ตรงไหนนะครับเราก็เสียบให้กลับให้ถูกที่นะครับ ครับขั้นตอนการใส่แบตนะครับมันจะมีขั้วอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมนี่ครับเราหันขั้วมาฝั่งนี้เนาะ นี่ครับ นี่ เอาตัวก้อนก้อนเดียวนะครับขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็เสียบลงไปแล้วก็เดี๋ยวลองเปิดกันดูก่อนนะครับว่าจะติดไหม อ่าติดครับผม <laughs> เดี๋ยวมาดูแพรด้านหน้ากันอ่ะไฟติดแล้ว นี่เห็นไหม นี่ครับ กลับมาทำงานแล้วนะตอนแรกไม่ได้ใส่มานะครับตอนนี้ผมเสียบต่อให้แล้ว ทำงานแล้ว อ่าเปิดปิดได้ครับโอเคอันนี้ไล่ใส่น็อตให้ครบเลยครับ เช็คครับระบบรั่วไหมนะครับวิธีเช็คนะครับกดพาสซีฟตรงนี้นะครับอันนี้ต้องเด้งตามเนาะ อ่าแบบนี้เราประกอบสนิทแล้วนะครับ เห็นไหม เปิดดูอีกทีนึงครับ ต้องไม่มีเสียงแตกนะครับ อ่าโอเคเงียบแล้วนะครับแบบนี้ประกบกลับได้เลย ใส่จุกกลับนะครับจุกยางนะครับ ประกบกลับครับ อืม ไล่ไปนะครับ จะมีสลักล็อกอยู่ โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ตรงนี้กลับนะครับ ฝา อันนี้ก็เป็นเหมือนผมถ้าให้ผมมองก็คือเหมือนถ้าเราแกะเขาจะรู้อะครับ ว่าเราเคยแกะแล้วแค่นั้นแหละ ปิดน็อตไว้เฉยๆมันน่าจะเป็นเหมือนกับ รู้ว่าเราแกะเครื่องอะไรประมาณนี้ เพราะมันแตกง่ายลูกพี่แตกตั้งแต่ลูกพี่ผมทำแล้ว อืม มันจะประมาณนี้ นะครับ และ โอเคครับก็เสร็จสิ้นการสอน ประกอบกับนะครับสอนรื้อแล้วก็ต้องสอนประกอบด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องบักกุ้งครับสวัสดีครับ